สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนำท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณหอพระหรือว่าหอมณฑป บริเวณด้านหน้ากองอนุศาสนาจารย์กองทัพบก หรือศาสนสถานกลางกองทัพบก ซึ่งบริเวณด้านหน้ากองนั้นจะประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญหนึ่งองค์ ก็คือพระพุทธสิงห์ชัยมงคลแบบจำลองครับ หลังจากนี้ผมจะนำท่านผู้ชมไปชมห้องเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดกิจการกองทัพไทยด้านบนของศาสนสถานกลาง หรือกองอนุศาสนาจารย์กองทัพบกนะครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูด้านในกองอนุศาสนาจารย์กองทัพบกกันนะครับ เชิญท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับ ด้านในฝั่งนี้ครับเรียนเชิญครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 2กองอนุศาสนาจารย์แล้วนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าห้องเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ หัวหน้ากองหรือผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ท่านแรกก็คือ อำมาตรีพระธรรมนิเทศถวยหาร หัวหน้ากองอนุศาสนาจารย์ ระหว่างปีพุทธศักราช 2463 ถึงปีพุทธศักราช 2485 ครับ ผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ท่านปัจจุบัน พันเอกด็อกเตอร์อัครินทร์กำใจบุญ อดีตพระมหาปริญญาธรรม 9 ประโยคครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนสุดของกองอนุศาสนาจารย์แล้วนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมบริเวณด้านหน้าห้อง ของผู้อำนวยการห้องเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รองผู้อำนวยการ ฝ่าย อบรมและผู้บริหารของกองอนุศาสนาจารย์ด้านนี้ครับ เชิญท่านผู้ชมได้ชมในภาพกว้างครับ เชิญครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องประชุมพระพุทธสิงห์ชัยมงคลแล้วเชิญท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศห้องประชุมครับว่าเป็นอย่างไร และก็พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธานนั้นก็คือพระพุทธสิงห์ชัยมงคลองค์จริงนะท่านผู้ชมเชิญท่านชมบรรยากาศภายในห้องประชุมได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนี้ทางว่าท่านผู้ชมมีโอกาสมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เชิญมากราบพระพุทธสิงห์ชัยมงคลองค์จริง ภายในห้องประชุมกองอนุศาสนาจารย์ หรือศาสนสถานกลางกองทัพบกกรมยุทธศึกษาทหารบกเขตดุสิตกรุงเทพมหานครทุกวันในเวลาทำการครับ วันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขครับ รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ